นี่คือไข่ของปลาไหลนะครับนี่ไหมเหลืองๆนี่ ไข่ปลาไหลครับโอ้โหของดีล็อตนี้ของดีมากเลยครับดู ไข่ใหญ่ความตัวนี้
ตัวเล็ก3 ตัว 100ตัวใหญ่โล200ค่ะ
เอ้าไม่ออกอะ นี่ครับต้มเปรตปลาไหลผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กินข้าวเช้าน้ำกันครับ ต้มเปรตปลาไหลใส่ใบมะขามอ่อน ครับเมนูมื้อนี้นะครับต้มเปรตปลาไหลใส่ใบมะขามอ่อนครับสดน้ำแซ่บๆนะ สุดยอด สดแค่น้ำนี่ก็รู้แล้วครับแซ่บอีหลีครับ อันดับแรกเข้ามากินตัวที่มันไข่ก่อนนะครับนะ เนี่ยตัวซ้ำนี่ไข่นะครับนะ บอกเลยว่าไข่เต็มท้อง พอผมเลือกมาอย่างดี เนี่ย แหวก เห็นไหมครับเลียงๆนี่คือไข่มันนะเห็นไหม นี่ เลียงๆนี่คือไข่มันครับ นี่ ไข่เยอะด้วยตัวนี้แต่มันตัวน้อยนะครับนะไข่ก็เลยบ่ใหญ่ปานใด เห็นไหมครับนี่ เหลืองๆนี่คือไข่ปลาไหลนะของแซ่บนะบอกให้ โอ้ เมนูข้าวเช้าครับ รู้สึกว่าโต๊ะมันจะเอียงเอียงหน่อยเนาะ ไม่นะ ช่างมันครับ มันผลต่อกับเขาโต๊ะซิ นี่ครับ ทั้งใส่ทั้งไข่ เห็นไหมผมให้ดูใกล้นี่คือไข่ของปลาไหลนะครับนี่ไหมเหลืองๆนี่ ไข่ปลาไหลครับ นี่จิ้มแจ่ว แซ่บ ใส่มันก็สิขมนิดๆนะครับนะ แต่แซ่บครับเนี่ยปลาไหลตัวบ่ใหญ่ครับตัวน้อยๆ มีแห้งท้องดิ นี่ ก้างมันบ่แข็งนะครับตัวน้อยเนาะ ถ้าตัวใหญ่ก้างมันแข็งก็ยำไม่ได้ ตัวน้อยนี่ แซ่บๆ เดี๋ยวแต่หัวไป ต้มใส่แบบกามอ่อนมัน นี่ครับ บ่รู้ว่าไข่ป่ะตัวนี้ โอ้ สุดยอดเลย โอ้แม่สาวน้อย ยังรู้บ่ครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหไข่มาถึงหางเลย ขออนุญาตวางคำเข่ากันครับ เพื่อง่ายต่อการปฏิบัติ โอ้ไข่ไหลตัวนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยของแซ่บมันเลยครับนี่เห็นไหม ตั้งแต่หางยาวมาถึงนี่เลย ป๊าด ข้างบ้านที่ว่าผมบ้านะว่าอยู่คนเดียว นี่ครับ โอ้ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวมันจะเอาเฉพาะไข่มันออกมา ผมยำมันเละ นี่ไข่ล้วนๆรสนี้ โอ้โหของดีรสนี้ของดีมากเลยครับ ดู ครับ สุดยอดมากเลยครับแซ่บ ตัวน้ำแห้งหมดเลย นี่แหละของแซ่บปลาไหลมันอยู่ตรงไส้มันตรงพุงมันเนี่ยครับ เห็นไหมสาเหตุที่ต้มเปรตสดๆเพราะอย่างเพราะรู้ป่ะครับ เนี่ย ริมเลือดของมัน เวลาเรากินเนี่ยรสชาติมันสิคือตับเลยหวานเลือดของมันหวานนะครับถ้าเกิดเขาคาเสร็จเนี่ยคาแล้วเอาไปต้มสิ เลือดมันสิออกเบิดครับมันไม่ได้กินเลือดมันนะ เนี่ย ของแซ่บด้วยแหละเลือดเนี่ย นี่แหละคือสาเหตุที่เขาต้มสดๆ ส่วนผู้ใดที่ว่าเป็นการทรมานสัตว์กระทั่ง ก็เป็นวิธีการกินของผมครับ สดน้ำ ใบมะขามสมๆมีแห้งท้อง มีแห้งท้องอีหลีครับสดน้ำสมๆ ตัวนี้คือสิบ่ไข่แต่ว่าตัวน้อยๆเนาะ เบิ่งก่อนครับ ผมเรียกตัวน้อยเพราะว่ากระดูกมันบ่แข็งนะครับเนาะ นี่เห็นไหม แกยังมีไข่ให้กัน เห็นไหมไข่ทุกตัวเลยอ่ะโอ้โห ตัวนี้น้อยแต่ไข่ ไข่ใหญ่พอไหมตัวนี้ อุ้ย เห็นไหมครับ ไข่ใหญ่พอตัวนี้ กินไข่เสร็จแล้วมากินท้องนะหนังท้องมันมีมันพวกมันหลายครับ ครับ ขมอำลำดี ก็จะไปเอาน้ำมาเติมกัน สงสิอิ่มแล้ว กินตัวนี้เบิดก่อน เหลือไว้ตัวหนึ่ง โอ้นี่ฮะ นี่แหละสาเหตุที่เขา เฮ็ดสดๆเพราะว่ามันจะได้กินริมเลือดมันครับ ริมเลือดนี่รสชาติคือตับเลย หวาน ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยมี เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ จบไปแล้วกับคลิปเมนูต้มเปรตปลาไหล เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ